สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรู น่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้สีขาวมุกครับ ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงครับ นิสสัน TEANA นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มือเดียวป้ายแดง สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ตัวนี้ภายในจะเป็นลายไม้สีดำและเบาะสีดำนะครับ เป็นตัว S Sport นะครับ ใครสนใจลองชมดูนะครับ ลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ TEANA นะครับ มีคนให้ข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงครับ อู่ที่ไหนเก่ง อะไรที่ไหนมี ช่างที่ไหนซ่อมถูกๆ จบทุกอาการ ลองเช็คดูได้นะครับ คันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็ลองมาชมดูนะครับ ว่าจะสวยเข้าตาถูกใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใครชอบนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตีไปเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็เป็นไมล์แท้นะครับ เฉลี่ยโดยปีแล้วก็วิ่งพอประมาณครับ ไม่เยอะ ลองชมดูได้ถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ใครเน้นหาเอาไว้ใช้งาน ลองชมไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ สภาพสวยครับ ไม่เคยชนหนักเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิม น็อตไม่ขยับ ลองเช็คตรวจสอบดูได้ครับ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทรงหรูดูดีมีระดับนะครับ ราคาเปิดมาตอนนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็เดือนละประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ หก ปี ลองชมดูได้สนใจหรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับราคาเทียบกับ ความคุ้มค่าที่ได้ ลองคำนวณกันดูครับกับออปชันที่เสริมมากับรถราคาแบบนี้ ครบเครื่องดูดีหรูหรานะครับ การซ่อมบำรุงก็ตามระยะเวลาตามอายุงานของอะไหล่นะครับ เราเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวไว้เยอะครับ แล้วก็ในแฟนคลับแฟนเพจ ยิ่งในแฟนคลับนะครับ ในเพจ Facebook อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงครับ มาช่วยกันแก้ปัญหา มาเรียน มาสอน มาแนะนำ อู่ที่ไหนเก่งอาการแบบนี้ซ่อมอย่างไร แก้ไขอย่างไรนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ มาทางมือสอง เฉพาะของ TEANA นิสสัน TEANA เซฟิโลนี่อยากให้เน้นในส่วนของอู่เฉพาะอู่นอกนะครับ ก็จะราคาเบาแล้วก็จะจบทุกอาการนะครับ เป็นอะไรที่รู้กันดีสำหรับสมาชิก TEANA ขับนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ทรงหรูดูดีมีระดับ มี push start นะครับ กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้ ใครชอบสนใจไปดูตัวจริงทดลองขับได้นะครับ บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดกันได้เลยนะครับ จัดได้เลยครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจให้เจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ สภาพงามๆแบบนี้ หาผ่อนไว้ใช้งานก็คุ้มค่านะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้ สำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่สวยและน่าใช้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ